สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ คือตอนนี้เรากำลังจะไปตลาด อ่าเยาวราชนะคะ ไปหาของกินเนาะคือน้องเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ทันได้เดินเยอะเท่าไหร่นะคะ แค่ได้กินของแล้วก็คือกลับเลยเนาะวันนั้นเหนื่อยมากนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อ เออไม่ได้ถ่ายต่อแล้วก็กลับโรงแรมเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ วันนี้เราจะไปเดินนะคะ เดินตลาดแล้วก็ไปหาของกินดีๆเนาะ นี่ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตลาดเยาวราชเออรถเยอะเลย นี่นะคะ กำลังดูอ่ารูปเนาะเขาถ่ายรูปกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไป ตรงๆไปเลยนะคะทุกคน อ่าตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตลาดเยาวราชนะคะ โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว อ่า ไปทางไหน ก็โอเคนะคะ คือตอนเนี้ย จะแยกกันเที่ยวแป๊บนึงเนาะเพราะว่าหาของกินแต่ละคนมันยังไม่ไม่เหมือนกันอ่ะ ความชอบไม่เหมือนกัน
แล้วไปแล้วมาเจอกันที่นี่นะ
ก็ ใช่เออเดี๋ยวมาตรงนี้ มีเบอร์อยู่เดี๋ยวมา <laughs> โอเคค่ะ อ่าก็เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าอยากกินอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ผลไม้เยอะเลย โอ้อันนี้คือแบบหมึกย่าง น่าทานมากนะคะคือแบบโอ้โหกองเบลเลอร์เลยคือแบบใหญ่มากเลยนะคะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ พี่คะ ขอถ่ายได้ไหมคะ ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือหมึกย่างสดๆนะคะ ย่างโอ้น่าอร่อยมากเลยอ่ะ มีอะไรขายบ้างนี่ อ่า แต่กลัวกินไม่หมดอ่ะจะกินวันไหนดี ปลาหมึกเนาะ เป็นกองโตมโหฬารเลยนะคะ ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราหาเดินชมอีกนิดนึงก่อนนะคะ อ่า ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับถ่ายเลย
ค่ะ คือขายยังไงคะ
สี่อันสี่สิบบาทสี่ชิ้นสี่สิบ
สี่ชิ้นสี่สิบบาท อันนี้คือไส้อะไรบ้างคะ
หวานเค็มครีมหวานเค็มโบราณ
หวานเค็มเค็มหวานเค็มโบราณเอาเอาสองสองอย่างผสมกันได้ไหมคะ
ทุกอย่าง
เอาค่ะ อยากลองชิมทุกรสอะค่ะ
ได้ได้
ค่ะ เขาเรียกว่าขนมอะไรคะ
ขนมเบื้องขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง อ๋อ ขนมเบื้อง ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมขนมเบื้องดูเนาะสี่สิบบาทใช่ไหมคะ
ได้นะครับ
อ๋อ เดี๋ยว ขอดูวิธีการทำ อ่าวิธีการทำเนาะ ก็ อุ้ย ใส่ไส้ไปนะคะ คือน่าทานมากเมื่อกี้เราซื้อ คือใส่ไส้อย่างนี้เลย โอ้ น่าทานน่าทานนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูเนาะอันที่เราซื้อเมื่อกี้นะคะ ก็มีหลายรสเลยนะคะ ขนมเบื้องเนาะ โอ้ไวมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว โอ้โหตอนนี้ก็คือได้ขนมเบื้องมานะคะ แต่ก็
เออเขียนก็ได้
คนเยอะมากเลยนะคะ ถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะก็ได้ขนมเบื้องมานะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่เคยกินนะคะ นี่ก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูเนาะคือตอนนี้หา ของกินที่แบบว่า ให้มันอิ่มท้องอะเพราะว่าตอนเย็นนี้เรายังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็ตอนนี้เอ่อแยกเดินเนาะ คือพี่พี่พี่ใหม่เขาได้กินของกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน โอเค ตอนนี้เรากำลังจะมาหาซื้อ อันนี้คืออะไรขนมอะไรคะขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับพี่ไทยได้เลยค่ะ
ค่ะ คือขนมหรือว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ
หยิบกุ้งครับพี่อันนี้หมูหมูค่ะ
อ๋อค่ะ ขนมชื่อขนมชื่อว่าอะไรคะ
ใช่
ขายยังไงคะพี่
หมูชิ้นละสิบบาทครับพี่แล้วก็กุ้งชิ้นละยี่สิบครับ
อ๋อ เขาเรียกว่าขขนมอะไรเนาะ กุ้ง อ๋อ เออแบบ ลองดูสัก สักอย่างละชิ้น
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาแบบไหนดีครับ
อะไรนะคะ
เอาเท่าไหร่ดีครับพี่
เอาอย่างละชิ้นดูค่ะ
อย่างละชิ้น
ค่ะ
ปูปูเอาไหมปูไม่เอา
ปูไม่ปูไม่เอาค่ะ เอากุ้งกับกับนี่ค่ะ
ครับ
อันนี้คืออุ่นๆเลยใช่ไหมคะ
หมูกับกุ้งใช่ครับพี่ร้อนๆเลยค่ะ
โอ้ ร้อนๆเลย อุ่นไว้ตลอดเลย อ่า
กุ้งกับหมู
กุ้งกับหมูอย่างหนึ่ง
อ่า เท่าไหร่คะ
เป็นสามสิบบาทครับพี่
สามสิบบาท
พี่จะใส่ทุกอย่างเลยไหม
มาทางด้านนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ ก็ ไม่เคยกินอยากลองชิมดูค่ะ
น้ำจิ้มราดได้หมดเลยไหม เออทานเผ็ดได้ไหม
ได้ค่ะ ชอบชอบทานค่ะ
โอเคผมใส่เป็นเผ็ดกลางๆเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ นี่คือใส่เครื่องปรุงใช่ไหมคะ
อ่าปั้นจีบครับผมใช่ลักษณะคล้ายๆขนมจีบอะครับผม
ค่ะขนมจีบ
ใช่
ค่ะ
นี่ครับ
ชื่อขนมอะชื่อ
อ่าทางร้านเรียกปั้นจีบอะครับผม
บ้านจีบอ๋อค่ะขอบคุณค่ะลองชิมดู
ใช่
นี่ก็คือซื้อ อันนี้มากินนะคะแต่ก็ยัง ยังหาของกินอีกยังไม่ได้เลย ก็ น่าทานนะคะแต่ว่าคนถ่ายให้ไม่มีเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาที่กินก่อนเดี๋ยวจะไป ซื้อของเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องก็ น้องก็ยังซื้อของยังไม่อิ่มเลยยังไม่ได้กินอิ่มเลยได้แค่สองอย่างนะคะพี่โนวันนี้ อืม อันนี้คือ คือขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะขอบคุณค่ะ นี่คือมีขายอะไรบ้างคะ ขายอะไรบ้างคะเมนู
ขายก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจั๊บ
มีก๋วยจั๊บเก้าเหลาข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบค่ะ
อ๋อตามเมนูนี่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบหมดแล้วนะคะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบหมดแล้ว
ก๋วยจั๊บเกาเหลาข้าว
ค่ะ อันนี้คือคือ หมูกรอบค่ะ
กัดลิ้นค่ะ
อ๋อกะดี คือเนื้อหมูใช่ไหมคะ เนื้อหมูหมดเลยใช่ไหมคะ อ่า
ร้อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ใครบอกครับ
อยากได้ข้าวข้าวหมูกรอบค่ะ
ฮัลโหลคนไทยไหมเอ่ยน้ำร้อนนะ
ค่ะ
มาลองล่าไป
อ่าเดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน อ่า
ใจล็อกงานนี่
อยากได้ข้าวหมูกรอบค่ะ
อะไรนะ
ข้าวหมูกรอบอะค่ะ
อะไรนะ
ข้าวหมูกรอบมีไหม
ข้าวหมูกรอบหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค้างอะไรบ้างคะพี่
มีก๋วยจั๊บข้าวเหลาข้าว
เอาเอาก๋วยจั๊บ
ข้าวเหลาก็กินกับข้าว
ค่ะเอาก๋วย
แล้วก็ก๋วยจั๊บ
ค่ะ
อากินนี่กับบ้านจ๋า
เอากินนี่ก็ได้ค่ะ
อา มากี่คน
ก๋วยจั๊บมาคนเดียว
อามาคนเดียวก็รอแป๊บนึงนะจ๊ะเราข้างนอกก็จ้ะ
อ๋อต้องรอคิวก่อนเหรอคะโอ้
อาจารย์
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
เนื้อไทยได้
ค่ะ
ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะมันร้อนใช่ไหมคะ นี่น่าทานมากนะคะมากินก๋วยจั๊บคือหน้าตาเป็นยังไงน้องยังไม่รู้เลยนะคะก็ลองดู มันก็น่าจะอร่อยอยู่นะคะเดี๋ยวมาลองดูเมนูกันนะคะ โอ้ลูกค้าเยอะมากนะคะร้าน อ๋อ คือร้านนี้เนี่ยลูกค้าแน่นมากเลยนะคะน้องต้องมานั่งอ่าอยู่ท้ายๆเนาะนี่คือซื้อที่อื่นมานะคะก๋วยจั๊บเรายังไม่ได้นะคะก็หน้าตาจะเป็นยังไงยังไม่รู้เนาะแต่ว่าอ่าเราจะกินอันที่เราซื้อเมื่อตะกี้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ทานนะคะโอ้โหเรามามานั่งอยู่ที่แคบๆเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าเเต็มนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ก็ลองชิม อ่า ที่น้องซื้อเมื่อตะกี้อ่ะ โอ้ อันนี้เนาะชิ้นละสิบบาทนะคะ กุ้งนี่ยี่สิบบาทเนาะ ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะคะ อืม อร่อย รสชาติเหมือน รสชาติเหมือนอะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลยนะคะ ไม่เหมือนทางเชียงตุงเลยค่ะ อืม อืม อร่อย เดี๋ยวเรามาลองชิมดูขนมเบื้องเนาะ ขนมเบื้องที่ อ่า น้องซื้อเมื่อตะกี้อะเอามาทุกรสชาติรสชาติเลยนะคะ มันไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ไม่เคยกินนะ เห็นมันหน้าตาน่าอร่อยมากนะคะ หน้าตาก็ อือหือ น่าทาน คนนี้แน่นมาก อืม ไม่ไม่เอาค่ะ อืม รสชาติก็จะอร่อยไปอย่างนึงนะคะ มันคล้ายๆเหมือน ไงอ่ะ เนยกรอบอะ เนยกรอบแต่ว่ามีไส้เนาะ คล้ายๆอย่างนั้นอะ เรามาชิมดูอันนี้อีกทีนะคะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า กุ้งเนาะ อันนี้ยี่สิบขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ หกสิบ ค่ะ ให้ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ อ่า โอเค อืม นี่มาแล้วนะคะก๋วยจั๊บ หน้าตาแบบนี้ น้องไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่ามีลูกค้าเยอะมากนะคะทุกคนที่แน่เลยเมื่อกี้หัดนั่งไม่ได้เลยนะคะแต่เราก็จะลองชิมดู ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหกสิบบาทค่ะ อืมหน้าตาหน้าตา นี่นะคะก๋วยจั๊บอันนี้น้องเพิ่งเพิ่งรู้มาก่อนนะคะ ว่าคือก๋วยจั๊บไม่เพราะว่าน้องหมอไม่เคยกินเนาะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ มาก็ต้องกิน แต่ว่ามีพี่ เอฟ ซี บอกว่าปลาหมึกเนี่ยเป็น อาหารที่แบบ สุดยอดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องหมูหองไม่ค่อยชอบกินปลาหมึกนะคะ มันคาวก็เลยไม่กิน ที่เยาวราชเนี่ยเนาะปลาหมึกเนี่ยเขาขายดิโอ้ อุ้ยร้อนๆอยู่เลย รสชาติแบบนี้ มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะ มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาเขาเอามาพันกันเป็นกลมๆอย่างเงี้ย แต่น้องก็ไม่เคยกินเนาะก็ลองกินครั้งแรกนะคะ ที่ในประเทศไทยเนาะที่เยาวราชนะคะ อืม อร่อย อันนี้หมูกรอบไปเห็นหมูกรอบก็เลยติดใจ อยากกินข้าวหมูกรอบแต่ว่าไม่มีแล้วหมดแล้วเนาะ ค่ะก็อร่อยดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องรีบๆกินหน่อยกลัวแบบพี่ๆเขารอเนาะถ้าอันเนี้ยมันไม่กินที่นี่มันไม่มีถ้วยใส่นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องกินที่นี่เนาะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เดินออกมาแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปหาพี่ใหม่เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวกลัวพี่ใหม่เขาจะรอเนาะรออยู่แถวโน้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาซื้อ อะไรแบบ นั่นหน่อย อะไรเป็นแบบน้ำอ่ะ พี่คะ พี่คะขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
คะ
ถ่ายได้ไหมคะ
ขายค่ะ
ค่ะถ่ายได้ไหมคะ
ขายค่ะ
ถ่ายได้ไหมคะ
ลูกละห้าสิบเก้าสองลูกร้อย
สองลูกร้อย ลูกหนึ่งหนูหนูอยาก
อันนี้เป็นไอติมไอติมกะทิห้าสิบบาท
อ๋อนั่นไอติมกะทิห้าสิบบาทอยากกินไอติมนะคะ
ได้ค่ะอยากทานไอติมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตักให้ถ้วยหนึ่งนะ
เอาถ้วยหนึ่งห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เขาเรียกไอติมอะไรอะคะ
ไอติมมะมะพร้าวไอติมกะทิสดค่ะใส่ในลูกมะพร้าว
ไอติมกะทิสด ค่ะ โอ้หมึกช็อตใช่ไหมคะเนี่ยโอ้เมื่อกี้ไม่กินอันนั้นไม่ยังเห็นเลยอ๋อข้างหลังนี่คือหมึกหมึกช็อตใช่ไหมคะ โอ้ เมื่อกี้ไม่ทันเห็นเลยอะ ไอติมกะทิสดนะคะ
เอาจริงนะคะ
ค่ะ
นายมาตักอันนี้ก่อนนะ
มันแข็งเหรอคะ
พี่นึกว่าไปเอาน้ำ
<laughs>
มันแข็งใช่
มันแข็งเกินแรงผู้หญิงไม่ไหวนะ อ่า
กินเลยเหรอใส่ถุง
น่าทานมากนะคะ อ่
ใส่ถั่วไหมครับ
ใส่ค่ะ อ๋อใส่ถั่วด้วย ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ อ่าขอขอวางก่อนนะ อ่าตอนนี้นะคะ น้องก็ซื้อมาแล้วนะคะ ไอติมกะทิสดนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าหาพี่ใหม่เขายังไม่เจอ แต่ว่าเห็นสัญญาณเน็ตนะคะ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราดูก่อน ว่าเขาซื้ออะไรบ้างนะคะ เขายังไม่เห็นเรา ซื้ออะไรเอ่ย
เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
บะหมี่หมูแดง
หมูแดง อ๋อดีดีดีแท็บอะไรไม่รู้ ไม่ใช่เหรอ โอ้ หมูแดง หมูแดง เอาพี่ใหม่ พี่ใหม่กับพี่นนท์ไปไหน อ๋อ อยู่ข้างหลัง ไอ้น้องหยกตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอกันแล้ว หากันตั้งนาน ได้แล้วเหรอหมูแดงยังไม่ได้ ยังอ๋อ
ยังเหรอ ไม่กินหวานหรอก
ก็จะหมดแล้ว เห็นไปซื้อมาเลยอยากกินใช่ไหม
อ่า
อยากกิน
อยากกินตั้งแต่ลังตุงอ่ะ
อ่าตั้งแต่อยู่เชียงตุง นี่ก็เลย
ถ่ายรูป
มากิน
เรากินแล้ว
ไอติมนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ เราก็จะออกไปแล้วนะคะ แต่เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ จะไปที่ไหนก็มารอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องหวงด้วยนะคะ ตอนนี้กินมะพร้าวยังไม่เสร็จเลย อยากกินมากๆเลยนะคะ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
ก็ขอกิน
ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย
มะพร้าวก่อนนะคะ แล้วมาเจอ อี พีต่อไปนะคะ ค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ นี่ตลาดเยาวราชนะคะ เฮ้ย เรายังมาไม่ถึงที่อันแบบเออเขาเหมือน
อะไร
อะไรตลาดที่ข้างบนอ่ะ มันมีแบบป้ายเยอะๆอ่ะ
อืมนี่ไง
วันก่อนมานะ ไม่ใช่ป้ายแบบนี้ มันจะเป็น
วันก่อนก็มาที่นี่เหรอ
ใช่มาครั้งหนึ่งอ่ะ แต่ว่าน่าจะกว้างเกินเราอาจจะเดินไปไม่ถึงเนาะ
ใช่ยาวมากเลย
ใช่ยาวมากนะคะ
เราจะไปอีกที่หนึ่ง
ใช่ ตอนนี้จะไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าที่นี่ของกินเพียบเลย อะไรอะไรก็อยากกิน
ไปไม่
ใช่
ไม่ถูกกินไม่เป็นก็เลยกินอาหารเดิม
<laughs> พี่ไปกินอะไรบ้างวันนี้
ๆไปกิน ผัดอ่าหมูทอดกระเทียม
อ๋อ ก็เพิ่งออกมาไปแล้วก็ไปเจอตอนนี้เองเหรอ อ๋อค่ะ ไปไปไป ค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะ คนแน่นมากนะคะ บ๊ายบาย